นิสัยของคนวันเสาร์ตามปรัชญาดาวคนวันเสาร์เนี่ยโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ แต่คนวันเสาร์เป็นคนที่ขยัน กล้าอึดทน แล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วสิ่งที่สำคัญคนวันเสาร์มีเซนส์แรงดังนั้นสามารถเชื่อเซนส์ตัวเองได้ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไงคนวันเสาร์จะรู้ตัวล่วงหน้าคนที่เดินเข้ามาหาคนวันเสาร์คนวันเสาร์จะรู้เลยว่าคนนี้มาแบบไหน ดังนั้นนั้นเป็นสิ่งข้อที่คนวันเสาร์มีแล้วก็ต้องคีปเอาไว้ นั้นเวลาการทำอะไรแล้วแต่คนวันเสาร์จะมีความอดทนที่สุดเป็นคนที่ทำให้เกิดความประสบความสำเร็จได้ แต่สิ่งที่ต้องพึงระวังสำหรับคนวันเสาร์ คนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นคนที่ทุกข์ล่วงหน้า เวลาจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วแต่เหมือนตัวเองมีเซนส์ไงว่าจะมาไม่ดีแน่ก็เลยทุกข์ไปก่อนล่วงหน้า แล้วบางครั้งความทุกข์ล่วงหน้านี้มันยังไม่เกิดแล้วมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ ดังนั้นคนวันเสาร์ต้องพึงระวังความคิดตัวเองในการความเป็นความทุกข์ล่วงหน้าการใช้ชีวิตแปรปรวนทางด้านอารมณ์เพราะคนวันเสาร์เนี่ยดูเหมือนข้างนอกแข็งนะ แต่ข้างในเนี่ยขี้ใจน้อย แล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่โอเคกับเราทำไมเขาไม่คิดว่าเออดูแลเราบ้างเพราะเราเป็นคนทำอย่างเดียวเลยไงประมาณนี้นั้นก็ฝากคนวันเสาร์ไว้นะครับอย่าทุกข์ล่วงหน้าแล้วไม่ต้องขี้ใจน้อยสิ่งที่เราขยันสิ่งที่เราทำมาส่งผลให้คนวันเสาร์ดีได้แน่นอนครับ